หัวจะปวด นายณภัทรโพสต์ล่าสุดกลับโดนแซะเทียบพระเอกดังค่ะ หลายคนไม่ move on จริงๆละค่ะ แม้ว่าในตอนนี้พระเอกนายณภัทรและนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนก ได้ลดสถานะจากแฟนกันมาเป็นเพื่อนที่หวังดีต่อกัน ขณะเดียวกันทางด้านหนุ่มนายได้ออกสื่ออีกครั้ง ร่วมงานบวงสรวงหนังเรื่องมานะแมนที่ช่องสามอาคารมาลีนนท์ซึ่งเจ้าตัวปรากฏพร้อมกับสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสในช่วงที่สัมภาษณ์ทางหนุ่มนายก็บอกกับพี่ๆสื่อชัดเจนว่าไม่สะดวกให้สัมภาษณ์เรื่องส่วนตัวตอบแค่เรื่องงานเท่านั้น ทางนี้เองค่ะ หนุ่มนายณภัทรก็ได้โพสต์ภาพโปรโมทผลงานละครใหม่ ระบุแคปชั่นว่าขยันเป็นมิตรสู้ชีวิตติดตลกบวงสรวงแฮชแท็กมานะแมน ไม่ไหวกลับมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาแซะว่าคุณไม่ใช่ผู้ชายที่แท้จริงเหมือนผู้ชายคนอื่นๆ คุณควรดูตัวอย่างเหมือนรุ่นพี่ของคุณณเดชน์ความรักของพวกเขาได้พบอุปสรรค แต่เขาก็สามารถเอาชนะมันได้ ไม่ใช่ไม่ได้หมายความว่าปล่อยแฟนง่ายๆ แล้วจะมองหาผู้หญิงคนใหม่ทันทีใช่ไหม